ครับสวัสดีครับพบพ่อกับผมเลาะทั่วไทยไปทั่วทีปนะครับมื้อนี้ ไหว้รถเนาะพี่น้องเนาะ ไหว้คุณยายนักสู้นะครับมานี่ก็นำโชคนะครับกับมอไซค์นะครับ น้ำพักน้ำแรงนะครับสู้สู้สู้พี่น้องเลย นะครับมื้อนี้เป็นเอ่อวันที่สิบสามนะครับ ปีใหม่ของไทยแท้เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจังได เฮาคนอีสานเนาะก็ต้องไหว้เอาตามฤกษ์ตามยามตาม ที่เฮา นะครับศรัทธาเนาะพี่น้องเนาะ ศรัทธาก็คือปีใหม่แท้นะครับปีใหม่ของไทยแท้นะครับ นี่ก็ไหว้ ของเล็กๆน้อยๆนะครับไหว้ศาลนำนะครับ เพราะว่ามาอยู่โดนแล้วก็บ่ได้ไหว้เพิ่นนะครับ จังไดพี่น้องเอ้ยสู้สู้พี่น้องเอ้ยขึ้นฮอดขึ้นถึงคือเก่าเด้อหมู่พวกเพื่อนเหยเกยหักนะครับ เป็นยังขึ้นฮอดขึ้นถึงบ่ได้กลับบ้านนะครับ เพื่อรถติดเวลาลงมานะครับก็เลยบ่ได้เมื่อก็สิอยู่เลาะเที่ยวมื้อนี้ไหว้รถ แม่บ้านก็เก็บสิ่งเก็บของมาสักมาเมียนเพื่อนของเพื่อนเนาะ เฮาก็เฮ็ดของเฮาไปพี่น้องเอ้ย นะครับไหว้เพิ่นตามประเพณีเนาะพี่น้อง เฮ็ดไปแล้วพี่น้องเอ้ยตามฮีตคองเนาะเพิ่นพาเฮ็ดก็เฮ็ดนำเพิ่น หมู่เขาไหว้ตรุษจีนปีใหม่นะครับผู้ข้าคนอีสานเขาไหว้ปีใหม่ไทยแท้นะครับสงกรานต์สิบสามนะครับเมษา ปีหกห้านะครับ ให้อายุมั่นขวัญยืนสู้ขู่สู้คนเด้อพี่น้องเอ้ยความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีนะครับร่ำร่ำรวยๆนะครับทำมาค้าขึ้นสู้ขู่สู้คนนะครับ การเดินทางก็ให้ปลอดภัยนะครับไปทางไหนก็ให้ปลอดภัยไปมาไปตลอดรอดฝั่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ด จังไดล่ะตามประเพณีบ้านเฮาเนาะพี่น้องคลิปนี้อาจสิบ่ยาวเว้าบ่เก่งเนาะพี่น้องบ่ได้จวดจ้าดฟาดบึ้มนะครับ นะครับเฮ็ดให้เบิ่งเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องบ่มีคลิปหยังมาลงก็เฮ็ดไปนี่แล้ว มื้อไปเที่ยวมื้ออื่นยังสิ ลงคลิปให้เบิ่งเต็มๆนะครับ มื้อนี้ก็เอาสำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องของไหว้ก็ตามอัตภาพนะครับไก่เจียวต้มจืดไปสั่นละพี่น้องเอ้ย เราอย่าทานังบ่มีนะครับมีน้ำแดงน้ำเปล่ามีข้าวมีหมักไหม้มีขนมถ้วยฟูเนาะพี่น้องขนมชั้นเนาะ หมักไหม้ก็สองสามอย่างปกติมันเก้าอย่างพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ไหว้ตามจังซี่ละเนาะพี่น้องเนาะ ไปเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ให้ร่ำร่ำรวยรวยนะครับเฮงเฮงรวยรวยปังปังนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับให้อยู่ดีมีแหงสู่ขู่สู่คนขึ้นฮอดขึ้นถึงหมู่พวกนะครับพี่ญาติพี่น้องนะครับ ได้รับความขอบคุณจากผมเลาะทั่วไทยไปทั่วทีปนะครับสวัสดีครับ